เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
13:08 น.พลเอกอนุพงษ์สั่งการทุกฝ่ายดูแลความเรียบร้อยการชุมนุมขอทุกคนทำตามกฎหมายขณะโยนถามกกต.กรณีอายุของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นอาจมีปัญหา 13:16 น.เพื่อไทยแนะรัฐบาลเตรียมพร้อม4ขั้นหากผลเลือกตั้งสหรัฐโจไบเดนชนะชี้มีทั้งโอกาสและความอันตรายต่อเศรษฐกิจไทย 13:31 น.นิกรมองตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ดีเปิดพื้นที่ปลอดภัยพูดคุยมีคนกลางมาประสานการเจรจาชี้สภานัดลงมติแก้รัฐธรรมนูญเร่งพรบประชามติสะท้อนถึงเจตจำนงของรัฐบาลล่าสุด 13:50 น.ปคบ.จับสาวแสบเปิดเฟซบุ๊กหลอกขายชุดนอนผู้เสียหายอื้อสูญเงินกว่า10ล้านบาท
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup